การจำลองระบบควบคุมยานยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบ Hardware in the Loop ที่เราเห็นอยู่นี้คือชุดทดสอบ VCU Hardware in the Loop Test System ใช้ทดสอบการทำงานของหน่วยควบคุมยานยนต์ไฟฟ้า Vehicle Control Unit หรือที่เรียกสั้นๆว่า VCU การสื่อสารผ่าน CAN Bus ที่ใช้กันในยานยนต์ไฟฟ้า โดยทำการจำลองการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าแบบเสมือนจริง หรือ Digital Twin อีกทั้งยังใช้ทดสอบการประมวลผลการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ทดสอบโปรแกรมการทำงานของ VCU เช่น ทดสอบระบบการทำงานของระบบควบคุมจัดการ ระบบขับเคลื่อน ระบบปรับอากาศ ระบบ Start Stop รถยนต์ เป็นต้น ชุดนี้ประกอบไปด้วย SCALEXIO สำหรับจำลองการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าแบบเสมือนจริง พร้อมหน่วย I/O และหน่วยสื่อสารแบบต่างๆ Micro Autobox 3 อุปกรณ์สำหรับใช้สร้างต้นแบบ VCU Automotive Simulation Models หรือ ASM โปรแกรมจำลองการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าแบบเสมือนจริง Bus Manager โปรแกรมสำหรับใช้ออกแบบและทดสอบการสื่อสารของยานยนต์ไฟฟ้า ชุดต่อมาคือ eDrive Hardware in the Loop Test System ที่ใช้ทดสอบการทำงานของชุดขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า อีกทั้งยังสามารถจำลองอุปกรณ์ต่างๆของยานยนต์ไฟฟ้า เช่น มอเตอร์ไฟฟ้า อินเวอร์เตอร์ รวมถึงระบบ Power Conversion ต่างๆ แบบเสมือนจริงหรือ Digital Twin พร้อมประมวลผลการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังใช้ทดสอบและออกแบบโปรแกรมควบคุมการทำงานระบบขับเคลื่อนของยานยนต์ไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และประหยัดค่าใช้จ่าย ชุดนี้ประกอบไปด้วย SCALEXIO สำหรับจำลองการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าแบบเสมือนจริง พร้อมหน่วย I/O และหน่วยสื่อสารแบบต่างๆ Micro Lab Box อุปกรณ์สำหรับสร้างต้นแบบระบบขับเคลื่อนของยานยนต์ไฟฟ้า ซอฟต์แวร์ โปรแกรมจำลองการทำงานของระบบมอเตอร์ และอิเล็กทรอนิกส์กำลัง EPSS และ XSG และทั้งหมดนี้ก็คือการจำลอง Hardware in the Loop Test System สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แลบของ SQUAT ตามที่อยู่ด้านล่างนี้